หนังเรื่องต่อไปนะครับผม Triple Frontier ปี 2019 นะครับ เป็น Netflix Original กำกับโดย JC Chandor นะครับผม นำแสดงโดย Ben Affleck Oscar Isaac Charlie Hunnam Garrett Hedlund และ Pedro Pascal นะครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับหน่วยรบพิเศษ 5 คนที่เป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็ตัดสินใจมารวมตัวอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไปปล้นหัวหน้ามาเฟียของอเมริกาใต้ ทำไมเพื่อนๆถึงควรดูหนังเรื่อง Triple Frontier อย่างแรกนะครับ พระเอกทั้ง 5 คนของเรื่องนี้เป็นพระเอกหมดเลยนะครับเบน แอฟเฟล็กเขาเป็นพระเอกหลายเรื่องเลยนะครับ รวมถึงแบทแมนด้วยออสการ์ไอแซคนะครับผมพระเอกจาก Star Wars และอีกหลาย ๆ เรื่องและชาร์ลีฮันนัมพระเอกของซีรีส์ Sons of Anarchy และพระเอกของ Pacific Rim Jared Hudlin พระเอกของ Tron นะครับ แล้วก็ Pedro Pascal นะครับผมพระเอกของ The Mandalorian พระเอกของซีรีส์ Last of Us พระเอก 5 คนนี้มารวมซีนด้วยกันมาเล่นหนังด้วยกันนี่มันคือ Amazing มาก ๆ เลยนะครับ ได้เห็นพระเอก 5 คนมารวมตัวกันแบบนี้นะครับ บอกได้เลยจากหนังทุกเรื่องที่ผมแนะนำนะครับ cast อันนี้หรือว่านักแสดงอันนี้นี่คือชั้นนำที่สุดเลย จริง ๆ แล้วเรื่อง Triple Frontier ไม่ใช่หนังแอคชั่นนะครับผม แต่เป็นหนังลุ้นระทึกเกี่ยวกับการปล้นมากกว่า ช่วงที่มีแอคชั่นนะครับแอคชั่นเยี่ยมมาก ๆ เลย การใช้ปืน การใช้อุปกรณ์ที่อยู่บนตัวนักแสดงทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดใครชอบยุทธวิธีนะครับ เรื่องนี้ผ่านมาก ๆ ในการใช้ปืนและอุปกรณ์ที่เขาใช้ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าแอคชั่นหรือว่าการใช้ปืนคือการปล้น โอ้โห เรานึกว่ามันจะไปในทางหนึ่ง มันไปอีกทาง แล้วก็สิ่งที่เฮ้ยอีกนิดเดียวจะทำได้แล้ว แต่มันมีอุปสรรคมาเรื่อยๆ อุปสรรคที่มากที่สุดคือดราม่าของตัวละคร 5 คนนี้นะครับผมเป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ออกสู้รบด้วยกัน แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกแยกได้เนี่ยคือปริมาณเงินที่เยอะมากที่ทำให้พวกเขาโลภนะครับ ถ้างั้นความงกของเขาจะชนะความเป็นเพื่อนของเขาได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขัดแย้งที่ดีมาก แล้วอย่างที่บอกมันมีพระเอก 5 คนนะครับ แล้วก็ทั้ง 5 คนเนี่ยเล่นได้ดีมากๆเลย ถ้างั้นเพื่อนๆคนไหนชอบหนังที่เป็นสไตล์สงครามเกี่ยวกับหน่วยรบพิเศษ แต่ตอนนี้พวกเขาต้องไปปล้นเงินจากโจรนะครับ จะเป็นยังไงอย่าลืมดู Triple Frontier ครับ